เอา เป็นยังไงครับ จะได้ลากวันไหนนี่
ทะเบียนมาตอนไหนลากตอนนั้นเลย ทำไมเขาไม่ตีสลักออก
มันตีไม่ได้ครับสนิมพี่
สนิมบอก
ครับ
มันจะไปเลย
ตีไม่ออกครับ สนิมมันกิน
ง่ายๆเลย
เขาถามว่า ทำไมใส่เป็กแค่สี่ข้างละสี่
<coughs> ไม่มีเหล็กครับ
มีเหล็กอ่ะ
เอาก็เอามาใส่อีกก็ได้จะไม่ยากอะไร
อีใส่แค่นี้ก็พอแล้ว
ใส่หนึ่งสองสามใส่ข้างละสามตัว
หนึ่ง สองสาม
ครับ
ก็ตอนแรกพี่บอกให้ใส่แค่สามเอง อันนี้ใส่ให้ตั้งสี่แล้วเด็
นั่นเลย แต่ถ้าเขาบอกว่าทำไมใส่แค่นี้เราเอามาใส่อีกก็ได้ ใส่อีกข้างละสามตัว
เอ้
ใช่
พอแล้วเอานี่แหละ
เรียงได้สวยงาม
อืม
นะหาเสือ
หาเสือทำไมนอน
ปูนอน
โน เราจะนอนจริงๆนะ
นอนเลยเนาะ
โอ้สบายแท้
เหนื่อยเนาะ ทำงานเหนื่อยเนาะ
ตายตายตาย อ้อยขึ้นเสร็จแล้วก็ไม่ไปครับบอกขี้เกียจไปนอนอยู่นู่นครับ นอนอยู่นี่สบายกว่าไม่มีฝุ่น
นอนอยู่นู่นฝุ่น ฝุ่นเยอะ
ตอนนี้เดี๋ยวอาจารย์ชายจะถอดซาลาเปาครับ แกบอกว่าถอดง่ายๆเอ้ามาดูดิ มันจะเป็นยังไงข้างใน
มันก็เหมือนกระเป๋ากรองเลย
โอ้เอาใหญ่ๆหน่อยนี่ผมจะได้นอนด้วย เออ อันนี้ผมก็ไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้นะ ไอ้ซาลาเปาเนี่ย
หนูเบอร์โอยจอ
ฮะ
เบอร์
อันนั้นเบอร์อะไร
เบอร์สิบเจ็ด สิบเจ็ดหรือสิบเก้านี่
อุ้ยเก้า
อันนี้สิบเก้า
นั่นแหละเบอร์สิบเจ็ดเทือน่ะ
เบอร์สิบเจ็ด
นั่นไงอีกข้างหนึ่งน่ะ
อันนี้มันไม่มีแรงกดหรอก
นั่นแหละ โนหมุนตามอีก
ต้องจับ เจแวนเบอร์สิบเจ็ดลงอ้อยโม่แล้วก็เดียว
ฮะ
เจแวนเบอร์สิบเจ็ด
เอาเว้นบ่
หน่วย
เอาเดี๋ยว
อันนี้เวยลงบ้าน
โอ้มันต้องถอดอันนี้ออกไหมนี่
ไหน
นี่แป๊บอ่ะ
ต้อง
ฮะ
ต้องหรอ
แม่นบ่ อ๋อมันเป็นประกับจับรัดเฉยๆเนาะ
ครับเหมือนกับกรองเรานี่
นี่ มันไม่ได้ง่ายตรงนั้นเอ้ยมันไม่ได้ยากตรงนั้น ช่างชายจัดให้ครับ ไม่ช่างปั๊บบอกให้ซื้อเป็นลูกอ่ะ
ทั้งลูกมันต้องซ่อมเนาะ
บอ
หน่อย
ห่วย
ถึงจับใส่จับใส่เลยเนาะ เจ๋ง
ฮะ
ก็เหะอยู่อันนี้เจ๋ง
เอาอะไรงัดนะ นี่ป่ะ
หน่อย
เอา โย่ งัดยังไงเอา
โอ้
งัดยังไงวะ
ก็เหะอยู่ใจใจก็ระบบแหละ
เดี๋ยว โน่ ไม่ได้ งัดยังไงพี่ เออ เออ เออ
โอ้โห
เดี๋ยวแป๊บก็หักดอกหัวหน้า
เวีย
โอ้ ไม่ถอดแป๊บออกก่อนเนาะ พี่คลายคลายนี่ก่อนนะ
นี่ตีไปไหนเอง
เนี่ย เตรียมหมุนจนแป๊บ นี่
เตะเวียกัมเบ
ฮะ
เวียกัมเบเวียกัมเบล แล้วกินนอนบานตังด้วยนู่ตะลอไหน
แค่นี้นะ
นี่
ยี่
น้ำกินนอนบานตังเลย
ไม่ใช่เหรอพี่มันข้างในด้วยหรือเปล่า
ตีลำกินนอนบานตัง
มีแค่นี้ป่ะ
ไหนให้
ซาลาเปาอ่ะ
นู่ให้
จี เค ซี มันทำงานแบบไหนวะ ฝุ่นหรือเปล่านี่นี่เห็นไหมดูรอยพี่นี่ พี่พี่ดูรอยเด้อ
เอ๊ะก็เมียนอุ้ยเต้
นี่นี่ นี่ตรงนี้ดูดำตรงนี้ไม่มีอะไรเลย
กันหัวสงสัยไปรื่นนอนบานตั้ง
ฮะ
มันขันน็อตไม่ได้แน่น
น็อตไหน
น็อตไอตัวที่เราขันนี่นะเนี่ยมันขันไม่ได้แน่นเนี่ย
เนี่ย ใช่ไหม
เออ
เอาใส่ไปขึ้นมั้งสันหรือต้องล้างก่อนไหม
ต้องล็อก
ขอบมันอ่ะเนี่ยขอบพวกเนี้ย
ต้องล็อก
นี่นี่เนี่ยมันสกปรกเนี่ย มันเกี่ยวไหม
เกี่ยวหรอก
นั่นแหละ
มันสงสัยใส่น็อตไม่ได้แน่น
ใส่ยังไงเอาใส่ยังไงเอา เอาเอา
ตอนหลุดก็หลุดมาง่ายเท่
มีแค่นี้นะ
แค่นี้แหละ
มันไม่มีอะไรอีกบ่
สงสัยคันน็อตไม่ได้แน่น
เอา เอาเอา
เออ ใส่ยังไงล่ะที่นี่
โน
หืม อืม อืมต้องเอาอะไรกดนะ <laughs> ฮะ
ผมจะไปรู้นี่
มันมีสปริงดันนะต้องดึงตัวนี้ด้วยไหม
สปริงมันดันมาเนี่ยบ่
นั่นแหละ
โอ้
ต้องเอาอะไรดึงไหม
เดี๋ยวไปดูฟังดูก่อน ไหนว่าถอดง่ายๆไหนว่าถอดง่ายๆ
ไหน เอ๊ะผมเคยว่าถอนง่ายที่ไหน
นี่ไงมันต้องดึงอันนี้มานี่
เอาอะไรดึง
นี่
นั่นแหละเอาอะไร
นี่เขามีให้ดึงอยู่นี่
เอาอะไรดึง
ไม่รู้เลย
เอาเชือกมา
เอาดึงแล้ว เอา เข้ายัง
เข้าแล้ว
แต่ตัวนี้มันเข้าไม่ดีป่ะนี่
ไหน
นี่นี่ลูกยางเนี่ย
ไหนลูกยางตรงไหน
นี่นี่นี่ เนี่ยมันมันเบี้ยวหน่อยนึงนี่
นี่นะ
ฮะ
นี่นุ
ไม่นี่ตัวนี้
ลูกยางตรา
นี่ นี่ตัวนี้มันเบี้ยวหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขยับก่อน ไม่มีอะไร มันทำงานยังไงวะ
จักแล้ว <laughs> จะทำงานยังไงแล้ว
ไม่ขาดครับ
ไม่แตกไม่ขาด
สายเข้าไปคืนแล้ว
สงสัยมันขันน็อตมาไม่ได้แน่นไหม
เกี่ยวได้บ่
เกี่ยวแล้วครับ
อ่ะแล้วรอ เอาตัวแม่มาเสียบดูจะรั่วไหม เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับ
ว่าแต่จริงปั๊บให้ซื้อลูกใหม่ใส่เลยเลย